เม่ส่งค่ะเหม่ส่งปีพี่น้องๆเอ้ก็เอยสีผู้ปันแห้งกูโกกูโกนกูดีกูตังตะมอตังแสงค่ะนาะเมื่อในเป็นวันที่ส่าเจดเหลือนทวนที่สิบสองปีสองเฮงส่าวเอ็ดค่ะเฮคาในวันเหมื่อไนค่ะในตอนไนไนเดอ่อนปีพี่น้องๆเฮาคามาหับถอมด้วยข่าวเงาเสียงกลางใจก้นปลายเพ้จอมแหลนลิ้นเนี่ยค่ะเออจ้งดังตีเฮาคาคู่กันค่ะเนาะตังปอดแหลนลิ้นค่ะเนาะ สึกมานไลยตั้งตับสึกยางเผิกเ n u อยู่ค่ะเลยเป็นปางตึกกันเ่าวาแห้งแห้งเหี่ยวแลดตีตั้งเมืองไทยเนี่ยก็ห่าวคาไล่หันขา่าวขาเงาเค่ะเนาะคนเมืองไทยข่าเปิ้นก็ตุ้งตื่นป้อยอก็ไม่อกไม่ใจก็เปะว่ามหมากกองในมันเข้ามาถึงตั้งฝั่งเมืองไทยให้แนวตั้งปอดเมสอดตั้งปอดตักจะปุ้นในค่ะนะ ป่ะว่ามาก,ก็ปังตึกในมันแค่หาวฮห้งไวคะ่ะอ,อ๋อลานเลยว่าหาแฮีงให้าน,นกวาดไหลเมื่อเหลียวในตั้งฝ่ายเจ้านาทีเขาเปิ้นก็แข็งแขง,งนั่น,น,นค่ะเนาะแข็งแขงเอาห่มลมกําในเฮขาคามาถมด้วยอินนะ่เสียงกลางใจก้นปลายเพในเปิ้นว่าจังหฮือในอะอคอานีนก็อยู่ดีห้องการข่าว orters, เจอรีพอตัสนะคะเนาะไล่จ้องถามก้นปลายเพก้นนึ่งื้อห้องว่าใจาจีเนี่คะ่ะเนาะนายจีนี่คะ่ะวะนะจืเรเลียนกล้วยคะ่ะ เป็นก้นวานอันอยู่ดีวานแม่ท่อตาลีเจเมืองยางเผิกในอ้อมันใจในค่ะก็เดี๋ยเลว่าเป็นก,ก้นก้นหนึ่งตีอันไล่เลยปลายเ,ยเพกขนมย,ย้อนปวาปังตึกวงกลางดับซึกมาในตั้งดับสึกยางเผิกเค u อยูว่าในค่ะมันใจก็ไปมาเสียมันใจได้ก็อยู่ไว้ดีแหลนลินกล้วยในคณะแหลนลินในเจวิ่งแม่สอดเจตอนตากในอออ มันใจในก่และคามแม้นาเมยค่ะเนาะแม้นาเมยไในมาดังแต่วันที่ส6กเหืทอนที่วาคมปีสองเห็นมาเอนมาันยาวก็เปว่วในหมู่วานที่อันเขาอยู่นั่นมันก็มีรองลูลูก้อยก้อยก็เปรัวเลยเลยขับพรอปางจากปางตึกเฮจังไหนนั่นขนาดเนาะใจเจค่ะเนาะนายเจค่ะลาเนวา หมู่วานที่อันเขาอยู่เศร้านั่นมีอายุอาสากมาหมก2องปากปีเจ้านยาวเน่ครัวเมื่อกา้าวกว่นป้นมาในก้นวานอยู่คมหอมจอมกันหนังกัดกัดเย็นเยน็นมวมนลเสือเสือเนี่ยอ่มีจุ้มยับกองก่างจุ้มไหลมาอยู่เน่ครับวะนะในหมู่วานเนี่ยก็มีจุมจุมซึคะนะเคอันอยู่มาอยู่เศร้าเนี่ยครัว่า ก็เปิดนั้นแหละกวนวานก็กวางนั้นขนาดนนเนาะเอย้อนเปิดสั่งแลซึกมานซ้ำม,มาปล่อยหมากลงใส่ตีหมู่วานอันในหลาในในนนั่นนะ่ะเนาะตีตมันตีในหมู่วานอันในในมันเป็นปืนตีอันกวนวานกวนเมืองขนาดกวนเผิกจนขาวใสกวนวานกวนเมืองยอยอยู่อยู่เสากุ้ยย้อนเปิดสั่งแลซึกมานซ้ำปล่อยหมากมาตีหมู่วานอันในหนวะเขาก็มีความถามนั้นขนาดนนเนาะ อ๋อเป็นไว้เฮ็ดจังไหนคะ่ะเอาเฮ็ดตีก้นหวานเฮ็ดสังในน่นะเนาะก้นหว,วานก้นเม,อมืองอมิตร้พิษสังในหมู่บ้านเนี่ยก็มีมีสมิบกองกลางอยู่เซ้าจอมเฮ็ดไหนมันใจกอลานจังไหนคะมันใจกอลนันเนคะเนาะลองตั้งดีอันมันใจไหลไหลปลายไหลปลายเข้าดีตั้งเรียนเรียนฝั่งเมืองไทยมันใจได้ก็แตเลยว่าเป็นก้นดีปลายกว่าหเหยากอกะลือเซ้าไว้ดีฝั่งเมืองไทยให้เนัยนก้อยเนี่ยค่ะว่านะอ่ำกว่าตีอันเปิ้น เปิ้นตีคงเปิ้นฮอดจังหื้อคงซอกกวนปายเพ่อันลงปองจังเมืองไทยหางแหยนไว้ปั้นนั้นแต่ก็อึมใจตีนนั้นแห่ข่าวเนาะมันจ่ายอึมกว่าที่นั้นมันจ่ายก็อยู่ในเปิ้นตีเมืองหนังกวนฮูดจากพี่น้องไทยนี่นะเนาะจอมฝั่งไทยอันตีตีจังคามกว่าตีดังเมืองอย่างไรง่ายเฮ็ดหันก้อยได้ออกก็เปอว่า มันใจในโลกกาเล่งหมูในาวานาโลกกาเล่งตั้งกินหมกูก็เปิน้นันแล้วมันใจก็อ่ากว่าดีในเปินที่อันเปินทางแห้งว้ายตอนดาก้นปลายเพศซึกนั่นเนาะ พราะว่ามันจ่ายอยู่ไว้ตีฝั่งตั้งเมืองไทยในสิเนาะเพราะว่ามันแต่กว่าเล่งหมูกว่าเล่งตั้งกินหมูมันนี่ก็มันแตข้ามไปข้ามค่เนาะไปข้ามแม่น้เมยกว่าปันตั้งกินหมูมันก็ข้ายาหมอซมกันหันก้อยนี่เพราะว่าก่อนเลงหมูยอมมันใจก็ขึ้นปอกมาขึ้นฝั่งงเมืองไทยเป็นว่าเฮ็ดไหนนี่คว่า ออคะต้นตาโฮงเซาก้นปายเพอันหลวงปอจึงเข้าหางเห็นไว้ปานนั้นแต่ก็กำนัได้เป็นลูกอ้วนนางยิงและก้นเฒ่าจนให้กว่าอยู่เซากำนัในเอาเป็นกนใจแต่กอยู่เซาไว้จอมแล่นลนหนันขนให้มันปเงาลายมันเยนยาวสงยาวนกเขากขึ้นปอกกวาดด้วยจอมหมู่จอมวนเขาเป็นไว้เฮ็ดนั้นในคว่า ก็ในมีปองนึงค่ะเนาะมันใจกอปอกว่าดีเฮือนนั่นน่ะเนาะปะกอดด้วยดีเฮือนกอดด้วยหมูด,ด้วยหางไหนค่ะนะอาะไรก็ทบทบ,ห,บหันก้นลูกตายค่ะเนาะมีก้นลูกตายในนับอ่านโหสิบมันเนี่ยค่ะวะมีก้นตายปลาช่อมให้เนะคะ่ะอ้อมปพยอก็นาเฮือนมันจเจเนก็มีโคของว่าสังวัจเจเนตกไว้อยู่ในค่ะว่านะ ก้นวานก้นเมืองเ่ก็อ่อนกันไปมอรมีก้นหังค่ะก็เดินลหันว่าปอกกว่าขึ้นในหมู่บ้านก็มีอีชังสุสุซักๆกกว่าสว่างจ้าไหนนั่นค่ะน้อโคกของหังต๊อ่าหมักมือลงกว่าสิงฮ็ดไหนคะ่ปะปะยาก็มีซึกอยาง K n u อนเอาค่มลมในหมู่้านให้เจังนั้นกําพองให้ไหนคะ่ะอ๋อ เอาค่ะย้อนเบิ่งสังเลตว่าจาังนั้นในซึกมานเขาในะเขาเดเาเผาที่ทีเขา,านะเผาเขื่อนเผาเยเผาหมู่วานให้ไหนอ๋อซึ่งมานเขาเดเาเผาหมู่วานเขานั้นไฮไลท์ในวันนะัคัดใจที่เดเาเผาหมู่วานเขาในว่าอันนี้ก็เป็นใจจี๊เนี่ยลาดเนีลาดไหนคะ่ะอ๋อมันใจสืบลาเทียวว่ามันใจเข้ามาอยู่ที่ดังเมืองไทยนั่นค่ะนะเนาะไล่ปายเพสุเฮ เขากาอยู่ดีตั้งฝั่งไทยเนี่ยคะ่ะบางปอกในซึกมันเขาไน้ปล่อยหมากเขาในหมู่วานค่ะเนาะปล่อยหมากไน้ตีสมกลางในเจ้าเจ้าจึงไหนเนี่ยค่ะวะอ่าก้นวานเขาในกอเลออนกันไปไปเทปไป,ไปว่าายจากหมากกองหมากังวาให้ยเจ้นั้นขนาดเนาะมันใจเขากาอยู่เศร้าะค่ะเนาะปลายเพยกกับซ้อนเศร้าไว้ทีตัง้งฝั่งเมืองไทยเนี่ยก็มีพี่น้องไทยเขาค่ะเนาะเอาเข้า เอาตั้งกินตั้งยำในมาปัน้นะเนี่ยค่ะพ่อก็มีกนหลุ่พาห่มโคนนอนจังหนมาป้าเนีนะ่ยออันนี้ก็เดลยว่าจมซื้อเต้นๆน่นนะเนาะที่มีพีนองกนมีน้ำใจเสมาจอยเลี้ยงเขาเลี้ยงตั้งกินเอาพาห่มโคน,นอนในมาจอยมาแจากปันนะเนค่ะเสียวแล้วเขาก็ลาว่าสังวางเงาไายมันเย็นหนิมยาวไหนจื้อเขาในใเด็ปอกขึ้นหวานเกิดเมืองนอนกําเหลียวเนะี่ยอะ อ๋อค่ะคอมลอันนอเนกอเลยปึงอิงออกมาที่ห้องการข่าวเตอรรีโพตาออกไว้ในคณะค่ะนกะ่นก็เป็นปอดอ่อนตอนหนึ่งขนาดเสงกลางใจก้นปลายเพ่เนค่ะ พี่น้องค่ะวนตวยเพราะว่าข้าวคามาวนตวยได้มันมีความถามคานาว่าย้อนเปิดสังและเข่าเผาเฮือนเผาเยีดีๆค่ะเนาะอันเผาเฮือนเผายีเนี่ยละลายๆตีค่ะเนาะตั้งแต่ยึดอำนาจมาในป้อเป็นปังตึกที่นั่นตีนใดในก่อเฮือนถูกหญ้าเผา่ซ่ังวัตจังไดค่ะเนาะพี่น้องค่ะเนาะอก้นวานในมันเรื่องหนังตีลันก็อเมื่อไงค่ะเนาะตีนในหมู่บ้านอันเขาอยู่นั่นอยู่กันกัดๆเย็นๆมากข้าวตั้งหืออมีตั้งผิดหางก้นเบิ่งมีตั้งผิดสังเพราะยอกอในป ซัมมาปล่อยมาเขาในหมู่วานเขาเนี่ยเขาก็มีความถามอยู่จึงไหนนั้นขนาดเนาะอ๋อค่ะยินโจมพีน้องค่ะกูก็ค่ะที่ฮับถอมปันเอ็นปันแห้งค่ะนาะฮับถอมย้าใครปันตั้งหันถึงบนเมเนตอนไล่การปล่อยเสียงเอาค่ะจึงหือไนก็ตรงตากมาลายค่ะนาะตตรงตักมาปันตั้งหันถึงมาลายค่ะยินโจมกูก็ค่ะเอาย้อนสู้ปันให้อยู่เลยกินวานในรอดเพกัอนเสกัมค่ะเนาะไหมยทรงค่า